ข้างหลังมีผีนั่งด้วย
กลัวแล้ว
โอ้ย สวัสดีครับผมโอมครับ วันนี้เราจะมาดูหนังนะครับ เป็นดูหนังสยองขวัญนะครับ ผมในรถเลยนะฮะ นี่ผมกำลังขับเข้าไปนะครับ นั่นครับ มี backdrop นะฮะ
ถึงแล้ว
นี่อะไรเนี่ย Haunted Park Presented by Toyota นะครับผม จอดที่ชั้นดาดฟ้านะฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะฮะ ตรวจรถทีละคันเลยนะ ตรวจอุณหภูมิด้วยแล้วก็ดูด้วยว่ามี QR code หรือเปล่านะครับ แบบนี้นะฮะ
คุณโอมนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ เข้าร่วมงานนะครับ
ครับ
เลย ไม่ทราบว่ามีใครเป็นโรคหัวใจเบาหวานความดันไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่เป็นใช่ไหมครับเพราะเดี๋ยวจะมีเซ็นเอกสารอีกหนึ่งอย่าง
อ๋อโอเคครับ
ค่ะ จะถึงแล้ว
ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วครับ ร้อนมาก
นี่คือรถมาจอดไอ้นี่กันละ กุ๊กกุ๊กกู
วันนี้เขาก็มีงานโชว์นะ ไม่ใช่ว่าต้องมาแล้วอยู่บนรถอย่างเดียวแต่เขาน่าจะมีที่นั่งให้นะ ไม่แน่ว่าใครจะนั่งก็นั่ง
กุ๊กกู
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตฝากน้องไปกับรถด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนจบแล้วเดี๋ยวเราไปรับคืนค่ะ เป็นการเพิ่มอรรถรสในการรับชมนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะ ย่าประคอง
อะไรครับเนี่ย
ย่าประคองสติ
ย้ำประคองสติค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ โอ้ข้างหลังมีผีนั่งด้วย
กลัวแล้ว
ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปที่ backdrop ได้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
มีผีด้วย
นี่ยังไม่ได้เริ่มดูเลย
วันเปิดไฟในรถนิดนึงค่ะ
อ๋อเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเอามือถือส่องหน้าเลยค่ะ
กุ๊กกู
อ๋อ
อ้าวอยู่ข้างหน้าเลยเหรอ
นี่นะครับผม เขากำลังติดท่อแอร์อยู่นะครับ
พี่ครับค่อยๆเอากระจกขึ้นทางด้านนี้ให้หน่อยนะครับ
บี
ครับ
โอเค อีกนิดนึงครับ พอแล้วครับ
โอเคครับ นี่ครับ เรามาอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มันจะมีลำโพงบลูทูธให้นะครับผม เราสามารถ ปรับเสียงได้ด้วยนะ แล้วก็มีแอร์ให้นะครับ นี่ คาท่อเลย
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้รู้เยอะ
พี่โตขึ้นมาหน่อยครับ
<laughs> โอ้ย อันนี้นะครับมีโซนที่เป็น Tattoo Color ด้วยนะครับ แจกพวก ลายสักนะครับผม
ไม่รู้ว่าขากลับเลือกเลยค่ะ
ป้ายไปติดมาแล้วเรียบร้อยครับผมเนียนมาก มันรอยกัดจริง เข้าธีมฮาโลวีน
สวนสนุกนี้ ผีจองเวร
ใกล้จะได้ดูหนังแล้วนะครับ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
สถานที่ในความทรงจำครั้งเยาว์วัยของเราทุกคน เด็กตัวน้อยๆส่งเสียงหัวเราะชอบใจยามที่พ่อแม่อุ้มขึ้นนั่งม้าหมุน ใครจะรู้ว่า ความสุขแบบนี้ เมื่อถูกปล่อยให้ทิ้งร้างไร้คนเหลียวแล
เดาซิว่าเกิดอะไรขึ้น กับหมอผีที่ว่า
น่ากลัวจัง
ผีการ์ตูนเนี่ยนะ
โอ้ย
What? พวกเขาเจอผีจริง
นี่ครับ พอดูหนังเสร็จนะครับ เขาก็จะมี รูปเป็นที่ระลึกให้ด้วยนะครับ ที่เราถ่ายกันเมื่อกี้นะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมออกแล้วนะครับ เขาเริ่มเก็บแอร์และเริ่มเก็บ นอนศพเมื่อกี้แล้วนะครับผมนี่เริ่มสตาร์ทรถแล้ว ก็ตอนนี้ก็ดูกันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมารีวิวความรู้สึกให้ฟังนะครับ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับ
ก็สำหรับเราคือเหนือความคาดหมายสุดๆ ไม่เคยมีประสบการณ์ Drive in Theater มาก่อน แต่ว่าตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ เฮ้ย ความแตกต่างคือแค่ขับรถเข้ามาดูหนังกลางแจ้งเนาะ แต่คราวนี้มันมีเป็นธีมฮาโลวีนไง และอีนี่ก็ไม่ได้เตรียมฮาโลวีนมาเลย ก็เป็นแบบชุดชมพูการ์ตูนอะไรเงี้ย พอเข้ามาบรรยากาศคือโคตรซุปเปอร์หลอนแบบกุ๊กกุ๊กกูมาก แล้วพอเข้าไปก็มีศพปลอมให้เอามาไว้ในรถ
ใช่
แล้วก็มีย่ามเหมือนย่ามเขาเรียกย่ามประคองสติใช่ไหม แล้วก็มีให้พระคือแบบเฮ้ยเราว่ามันเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนเข้างานอะ
นี่ครับย่ามประคองสติครับโหแบบเนี่ย ขนมเยอะมาก เยอะมากจริงดูดิ มีให้พระด้วยนะนี่ครับพระ
เออยังไม่ได้ดู
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่ามันดูใส่ใจนะ
มาก
แล้วตัวที่เป็นศพมาตาสังเนี่ย คือตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นแค่กิมมิคนั่งข้างหลังเฉยๆหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะครับเวลาที่ดูหนังแล้วมีจังหวะที่มันหลอนๆนะคือเรื่องที่ผมดูเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลื่นวิทยุช็อตไหนที่มันเป็นเสียงที่มาจากวิทยุเนี่ยมันจะมีเสียงจากไอตัวศพมาตาสังเนี่ยดังขึ้นมาด้วย แบบช่วยด้วยช่วยด้วยแกต้องตายอะไรเงี้ยซึ่งแบบเฮ้ย มันเป็นกิมมิคที่ผมรู้สึกว่าเขา คิดมาทุกขั้นตอนแล้วอะ
อืม
ก็ถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะ
แล้วก็ขับรถมาต่อใช่เปล่าก็เป็นด่านต่อไปที่เป็น backdrop ก็จะเป็น backdrop ที่มีผีให้ถ่ายรูปแต่เราก็นึกว่าจะถ่ายกันธรรมดาเนาะเขาก็มีแบบแว่ว่าให้ตกใจแล้วก็ถ่ายรูปตอนเราเผลอเนี่ยแหละแล้วก็เอามาให้ตอนหนังจบ
ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นความประทับใจที่เราเอากลับไปได้ด้วยนะ
อืม
คือเวลามีรูปถ่ายกลับไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ย คือแล้วเขาใส่กรอบมาอย่างดีนะไม่ใช่ว่าเป็นรูปเราไปแปะเองนะคือเราไปตั้งได้เลยอะ
อืม
เออก็รู้สึกว่างานนี้มันลงทุนมากเลยนะ
มาก
แล้วอย่างแอร์ที่เอามาใส่ไว้ในรถเนี่ยคือเวลาที่มาดู Drive in เนี่ยคนก็จะมีความคิดส่วนมากว่าเฮ้ยกูต้องสตาร์ทรถทิ้งไว้หรือเปล่าแบตจะหมดไหมแต่คือเขาก็จะให้เราเนี่ย เหมือนกับปิดสวิตช์รถดับเครื่องให้หมดเลยแล้วเขาจะเอาแอร์เนี่ยมาเปิดให้แต่ละคันซึ่งแอร์นี่มันก็โอเคนะมันก็เย็นกำลังดีนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นควันหรือเปล่ามันแอร์มันจะเหม็นไหมไม่ใช่นะ
ไม่มีเลย
ก็คืออากาศดีอะการดูหนังในรถเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกได้คือเป็นส่วนตัวมาก คือผมเนี่ยจะบิดท่าไหนจะคุยกับฝ้ายจะแอบเล่นมือถือนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็ไม่รู้สึกต้องเกรงใจคนอื่นไงเวลาเราดูในโรงเนี่ยเวลาจะขยับขาจะขยับอะไรเนี่ยเราต้องรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันจะไปทำให้คนอื่น
อืม อืม
เสียสมาธิในการดูหนังหรือเปล่าแต่พออยู่ในรถของตัวเองเนี่ย มันสบายอะ
แล้วเวลาเราดูคือมันก็จะมีความแบบ อยากคุยกันน่ะบ้างอะอันเนี้ยคือเป็นประสบการณ์ที่เฮ้ยดูหนังจอใหญ่แต่ว่าได้คุยกันได้แบบเฮ้ยมันอันนี้อย่างงี้เปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปกติเวลาเราดูในโรงหนังก็จะไม่ได้ไง
บาง และใครที่อยากจะมาลองดูหนังแบบนี้บ้างครับก็ฝากลองติดตามกันดูนะผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเขามี Drive In บ่อยๆนะ เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งเพราะว่ามันมีโควิดด้วยเขาก็เล่ยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับผม
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ก็คงน่าจะมีเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณโฟนแล้วก็ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่ให้ผมมาดูหนังวันนี้นะครับผม
ค่ะ
และคราวหน้านะครับผมกับฝ้ายจะไปทำอะไรกันเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะ
ครับ
ส่วนคลิปนี้ครับผมโอมครับ
ฝ้ายค่ะ
ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ แล้วผมลืมไปนะครับว่าถ้าจะมาดูหนังแบบ Drive in แบบนี้นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับผม ต้องเช็ดกระจกก่อนนะครับผม <laughs> คือกระจกผมนี่ไม่ได้เช็ดเลยนะแบบโคตรสกปรก ฝุ่นเต็มเลยแต่มาถึงหน้าโรงแล้วแม่งจะแบบว่าเอาผ้ามาเช็ด <laughs> มันก็เขินๆก็เหมือนกันนะ
ก็รู้เลยว่ารถเรา
สกปรก
ถูก